สวัสดีทุกท่านครับรวมทั้งท่านสมาชิก วันนี้จันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน ฟุตบอลรายการหลักมีให้ลุ้นให้ได้เชียร์กันต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์จันทร์เลยนะครับ Monday Night Premier League มี 2 คู่ เที่ยงคืนครึ่งมีคู่ เบิร์นลี่เจอกับคริสตัลพาเลสนะครับ เบิร์นลี่เจ้าถิ่นนั้น 7 นัดยังไม่ชนะเลยอยู่รองบ๊วยครับ 7 นัดนี่แพ้ถึง 5 เสมอ 2 ถือว่าสถานการณ์ของชอนไดไม่ดีนะครับไม่เหมือนกับฤดูกาลก่อนต้องหนีตกชั้นตั้งแต่ ช่วงยังไม่ถึง 10 นัดนะครับขณะที่คริสตัลพาเลสของรอฮัสซัน ผลงานถือว่า อยู่ในมาตรฐานที่ดีเลยนะครับอยู่ครึ่งบนของตารางอยู่อันดับ 9 ปีที่แล้วเจอกันนี่ผลัดแพ้ผลัดชนะ ทีมไหนเป็นทีมเยือนเป็นฝ่ายชนะนะครับ โดยที่ เจ้าถิ่นเบอร์ลี่วันนี้ จะไม่มีแจ็คคอกเบนมีรวมทั้งฟิลบาสลีย์ที่มีการบาดเจ็บส่วน ทีมเยือนฮอสซันจะไม่มีวิคแฮม รวมทั้งเฟอร์กูสัน เจอร์วอร์ดได้ด้วยนะครับและอีกคนหนึ่งที่ลงไม่ได้แน่ๆติดโทษ มิลิโวเยวิชนะครับมิลิโวเยวิชนี่ติดโทษห้ามลงเล่นเทียบฟอร์มเวลานี้คริสตัลพาเลสดูดีกว่าแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามปีที่แล้วเยือนยังชนะได้วันนี้มองไปที่ พาเลสครับ น่าจะบุกมาคว้า3คะแนนได้นะครับเอาชนะด้วยผลต่าง1ประตูเพราะว่าแนวรุกของพาเลสนั้น มีนักเตะที่มีความเร็วทั้ง วิลฟรีดซาฮานะครับจอนายิวรวมทั้งเบนเทเก้แล้วก็บาชัวยี่ ถือว่าแนวรุกเป็นตัวแปรเลยนะครับสำหรับ คริสตัลพาเลสอีกคู่หนึ่งตี 3ครับ วูฟแฮมตัน เจอกับเซาท์แฮมตัน ก็ อยู่ วูฟนั้นอยู่อันดับ 12 นะครับส่วนเซาท์แฮมตันอันดับ 5 แล้วก็มีโอกาส จะ ขยับขึ้นไปนะครับมีโอกาสขยับขึ้นไปอยู่ top four ด้วย นะครับ ผลงานของ โค้ชผู้จัดการทีมชาวออสเตรียนะครับฮาเซลฮูเทลถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม วูฟของนูโนซานโตผลงานดูจะแผ่วไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่านัดล่าสุด ก็เอาชนะได้นะครับเอาชนะขอไปครับนัดล่าสุดของวูฟนี่บุกไปแพ้เลสเตอร์ 0-1 ทำให้3 นัด 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็แพ้เลสเตอร์ส่วน เซาท์แฮมป์ตันนี่5 นัด 6 นัดเลยนะครับ6 นัดนี่ชนะ 5 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยผลงานยอดเยี่ยมมากแต่ว่าวันนี้ทีมขนาดใกล้เคียงกันคุณภาพผู้เล่นก็ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับนูโนซานโต คุมทีมวูฟได้อย่างมีระบบแข็งแกร่งยิ่งเล่นในถิ่น นะครับไม่น่าจะเป็นรองวันนี้ผลออกหน้ากว้างครับมีโอกาสเสมอตั้งแต่ 0-0 ถึง 1-1 นะครับเซาท์แฮมป์ตันเองหวังที่จะขยับอันดับด้วยแต่ว่า แนวรับของวูฟนั้นแข็งแกร่งนะครับต้องดูว่า ดาวรุกที่ขาดแดนนี่อิงส์ไป จะทดแทนได้ขนาดไหนนะครับทั้งอดัมส์เชนลองรวมทั้งธีโอวอลคอตแต่ยังไงก็ตามมองไปที่ผลเสมอครับคู่นี้แบ่งแต้มกันไป ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ